สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อลิสนะคะ
จันค่ะ
Welcome to Kurobuta Channel เย้ ก็สำหรับวันนี้นะคะ พวกเราก็จะมาพูดถึงเงินเดือนที่ญี่ปุ่น บวกกับค่าใช้จ่ายที่ญี่ปุ่นในหนึ่งเดือน
ใช่ ก็มาเริ่มกันเลยเนาะ เงินเดือนของคนที่ทำงานที่ญี่ปุ่นนะคะ
อืม
คนที่จบใหม่อ่ะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ
อืม
สองแสน ถึง สามแสน เยนแล้วแต่ว่าบริษัทเขามีสวัสดิการอะไรให้บ้างอะไรอย่างนี้
อืม ใช่อืม
ในกรณีของอลิสได้เท่าไหร่นะ
เออสำหรับเดือนที่แล้วนะคะ ก็ได้ประมาณ สามแสนห้า
อ๋อ
อืม
อันนี้คือรวม โอ ที หรือยัง
อันนี้คือรวม โอ ที แล้ว ซึ่งทำ โอ ที ไป หกสิบ ชั่วโมงค่ะ
สุดยอด <chuckles> มากๆแล้ว
<laughs> ซึ่งเป็นเรื่องปกติที่ญี่ปุ่นนะคะ
เออ
อืม
อันนี้หักภาษีอะไรอย่างงี้ไปแล้ว เหลือประมาณเท่าไหร่
ก็ที่ญี่ปุ่นนะคะ เขาส่วนใหญ่จะหักภาษีประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือนเรา ก็จาก สามแสนห้าหมื่น เยน โดนหักประมาณ ห้าหมื่น กว่าเยนอะ เกือบ หกหมื่น เยน
อืม อันนี้คือรวมพวกบำนาญพวกอะไรอย่างงี้ด้วยถูกปะ
อืม ใช
อื่ม แล้วถ้าเกิดว่าหัก โอ ที ไปแล้วอีก ก็จะเหลือประมาณ
อืม
สองแสนห้า ได้ไหมอะ
สองเอ่อ
ถ้าเกิดว่าแบบไม่รวมโอ ที ไม่รวม เอ้ยเออ
อ๋อ ใช่ ๆถ้าไม่รวม อะไรอย่างเงี้ย ประมาณ สองแสนห้า
อืม เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็จะพูดถึงค่าใช้จ่ายแบบที่
อืม
เป็นเบสแล้วกันเนาะ ที่แบบว่าไม่รวม
อืม
โอ ที เพราะแต่ละเดือนมันจะไม่เท่ากัน
อืม ใช
โอ่เค ก็อยู่ที่ สองแสนห้าหมื่น เยนนะคะ
อืม
โอเค เงินเดือนที่จะโอนเข้าบัญชีพวกเราอะ
อืม
จะโดนหักอะไรไปก่อนที่มันจะมาถึงบัญชีเราบ้าง
<chuckles>
ก็มีเงินเนนคิง หรือว่าบำนาญ
อืม
อันนี้มันคืออะไร
อันนี้ก็คือสมมติเราแก่ละ ไม่ทำงานละ เราก็จะได้เงินเนนคิงเข้ามานะคะ ทุกเดือนมั้ง ทุกเดือนหรือทุกปีไม่แน่ใจ
อืม
แต่ก็คือจะได้เงินคืนกลับมา
<chuckles> ใช่
เออ ซึ่ง เอ่อ มันจะแล้วแต่ว่าช่วงนั้นน่ะ มันมีเด็กทำงานให้พวกเราเท่าไหร่ แล้วแบบคนจ่ายค่า tax เท่าไหร่
ใช่ ก็คือ
อืม
เราอาจจะไม่ได้เงินเยอะเท่ากับคนรุ่นนี้ก็ได้
ใช
หรืออาจจะได้เยอะกว่าก็ได้
่
คือแล้วแต่เลย
อืม ยิ่งเดี๋ยวนี้นะคะ ญี่ปุ่นแบบเขาเรียกว่าอะไร เด็กมันน้อยลง
เออ เป็นยุค เขาเรียกว่าอะไรนะ
ยุคสมัยคนแก่ อุ๊ย
เขาเรียกว่าอะไรนะสังคมผู้สูงอายุ <chuckles>
ยุคสมัย ใช่นั่นแหละ
เออ
เออ มันก็เลยทำให้แบบ เออ อาจจะโดนหักเยอะ
ใช่ เราจะโดนหัก ขอเสริมเรื่องบำนาญนิดนึงนะคะ ตอนนั้นคือเหมือนกับไปอ่านในเว็บมาว่า
อืม
คนฝรั่งอ่ะเขามาทำงานเป็นพวกครูติวเตอร์สอนภาษาอังกฤษอะไรเงี้ย
อืม
แล้วโดนบริษัทหลอกเยอะมากว่า เอ้ย เป็นคนต่างชาติไม่ต้องจ่ายบำนาญหรอก อันเนี้ยคือถ้าสมมติเราอยู่เป็นปีๆอ่ะ แล้วเราไม่จ่ายบำนาญอ่ะ มีโอกาสที่ เอ่อ account ของเราบัญชีเงินของเราเนี่ยโดน freeze ได้ เพราะว่าจริงๆแล้วเราต้องจ่ายไง เขาก็คือเหมือนกับจะ
อืม
freeze ไว้เพื่อเหมือนกับเก็บไว้อะว่าแบบให้คุณมาจ่ายให้
อืม
จ่ายเงินบำนาญให้เรานะอะไรเงี้ยอืมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครมาทำงานที่นี่แบบเป็นปีอะไรเงี้ย
อืมอืม อืม
แล้วเขาบอกว่าไม่ต้องจ่ายบำนาญก็ได้ อันนี้ให้เช็คดูดีๆ เพราะว่าอาจจะทำให้เราซวยภายหลังได้
อืม <laughs> จริง
เออ
อันต่อไปก็เป็นประกันสุขภาพก็เนาะ ก็คือตามชื่อเลย ก็คือถ้าสมมติเรา
อืม
เป็นไข้ปวดเจ็บอะไรก็ไปโรงพยาบาลนะคะ
ใช่
เราก็จะ เขาเลยจ่ายแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่เปล่า
ใช่ น่าจะใช่แล้วแต่ว่า
เออสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าใช้จ่าย
อันนี้เขาบังคับทุกคนนะที่มาอยู่ญี่ปุ่นแบบระยะยาวอะ
อืม
ก็คือตอนนั้นน่ะที่เป็นนักเรียนก็ต้องทำเหมือนกันอืม
อืม อืม ๆ
ก็ดีนะ เอาจริงๆ
อืม แล้วก็ก็คือถูกลงเยอะอะ
เออ ใช่
อา แล้วก็สุดท้ายนะคะ มันก็จะมี เอ่อ โดนหัก 所得税 มันก็คือเงิน เขาเรียกว่าเหมือน Public เออเขาเรียกภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไรนะ
ภาษ เออ ภาษีที่อยู่อาศัย อะไรประมาณนี้อืม
เออภาอืมก็จะรวม ก็คือแล้วแต่เขตที่เราอยู่ เขาก็จะหักตามเรตเขา
อืม
อะไรอย่างเงี้ยเนาะเออ
ใช่
เขาก็จะไปทำถนน ไปทำนู่นนี่นั่นให้มันแบบ เอ่อ
ดูดีขึ้น อะไรงี้
อืม
ถ้าโตเกียวก็จะแพงหน่อย
ใช
อื่ ม หลังจากโดนหักทุกอย่างไปหมดแล้ว
อืม
เงินที่เหลือก็จะอยู่ที่ประมาณ สองแสนห้าหมื่น เยน
อืม
โอเค แล้วค่าใช้จ่ายรายเดือนของพวกเรามีอะไรบ้าง
อืม อย่างค่าใช้จ่ายที่ใหญ่ที่สุด ใหญ่ที่สุด เหรอ
เออ จริง
ค่า เออ ก็คือ ค เอ่อ เงินเดือน เอ๊ย <chuckles> เอาใหม่ ค่าใช้จ่ายที่เยอะที่สุดที่ญี่ปุ่น ก็คือ <chuckles> ค่าบ้านนะคะ อืม
ก็อยู่ที่ประมาณ หกหมื่นถึงเจ็ดหมื่น เยนต่อคนเนาะ
อืมอืม
ถ้าอยู่ในโตเกียว ของเราบริษัทมี เขาเรียกว่ามีหอให้
อืม
แต่ว่าหอเราอะเราเคยเห็นใบ ก็คืออยู่ที่ประมาณ หกหมื่น กว่าเยนเหมือนกัน
อืม
อืม
นั่นแหละ หักเหลือ ก็ประมาณ じゅうきゅうまん
แสนเก้า
แสนเก้าหมื่น เยน
เนาะ
ต่อไปก็เป็นค่าน้ำค่าไฟนะคะ ที่ญี่ปุ่นเฉลี่ยเดือนหนึ่งประมาณเกือบ หมื่น เยน
เนาะ สาม
อืม
ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าแก๊ส
อืม ก็คือรวมทุกอย่าง ค่าน้ำน่าจะถูก ค่าน้ำน่าจะประมาณ สามพัน เยน แล้วก็ค่าไฟกับค่าแก๊สรวมกันประมาณ เจ็ดพัน เยนค่ะ
อืม ค่าไฟกับค่าแก๊สอะจะจ่ายทุกเดือน
อืม
แต่ค่าน้ำจะจ่ายทุก สอง เดือนแต่เขาจะมีใบเหมือนแบบเป็น
อืม
notice มาให้ทุกเดือน
อืมทุกเดือน ใช่
ใช่
ว่าเดือนหน้าจะต้องจ่ายประมาณนี้นะ อะไรอย่างเงี้ยอืม
อืมใช่ ค่าแก๊สจริง ๆ สำคัญมากเลยนะ เพราะว่าตอนหน้าหนาวอะ
หนาวมาก
เออ ต้องใช้แก๊สตอนแบบใช้น้ำร้อนอะ
อืม
อืม ต่อไปเป็นค่าโทรศัพท์ แล้วก็ค่า Wi-Fi บ้านนะคะ
อืม
ก็ของเราอะเป็น Wi-Fi ธรรมดา
อืม
ที่แบบเดินสายต่อมาอย่างงั้นน่ะ ก็คืออยู่ที่ สี่พัน เยนต่อเดือน
อืม
ของอลิสเป็นอะไร
เอ่อ ใช้ของ SoftBank Air Wi-Fi อะไร มันเป็นกล่องสีขาว ขาว ๆ นะคะ เราเสียบแล้วก็ใช้
อืม
Wi-Fi ได้ทุกที่เลย
อืมซึ่งดีมาก
เออซึ่งมันก็ดี อืม ก็ประมาณเดือนหนึ่ง ห้าพัน เยน อืม
ใช่ แล้วค่าโทรศัพท์อะ
ค่าโทรศัพท์ก็ประมาณ ห้าพัน เยน เพราะว่าใช้อะไร ใช้กิกะไบต์เยอะสุด ห้าสิบ กิกะไบต์มั้ง
ของเราแอบบอกว่าของเราอยู่ที่ สองพัน เยน <laughs> แต่ว่าเราใช้ประหยัดมากเลยไง
โอ๊ย ถูกอะ <laughs>
เราใช้แค่สามกิกเองอะเออ
อืม อืม โอเค แล้วก็ต่อมาก็เป็นเรื่องค่ากิน อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ค่าพวกใช้ ก ค ค่าใช้ของ บ้าน
ค่ะ ของเครื่องใช้ในบ้าน
เออ อย่างเช่น ทิชชู่ หรือว่าพวกสบู่ อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่
รวมเดือนหนึ่งก็ประมาณ หกหมื่น ถึง เจ็ดหมื่น เยน
อืมของเราประมาณนั้น
แล้วก็อาจจะแบบเออ แล้วก็อาจจะแบบไปกินข้าวข้างนอกเสาร์อาทิตย์ นิด ๆ หน่อย ๆ บ้าง อะไรอย่างเงี้ย
ใช่แต่นี้คือเน้นทำกินเองนะ จะอยู่ที่ประมาณ
อืม
หกหมื่น กว่าเยน
อืม
อืม
ซึ่งก็ถือว่าก็โอเคอะเนาะอืม
ก็ก็โอเค ก็ คือนี่ก็พยายามประหยัดสุดแล้วนะ
อืม
จริง ๆ ก็คงประหยัดได้มากกว่านี้ แต่ก็กิน รู้สึกว่าต้องกินให้อิ่มอะ ก็ ก็กินเยอะนิดหนึ่ง <chuckles> ก็เลยแบบอยู่ที่ประมาณนี้เนาะ
<laughs> อืม
เออ
แล้วก็ยิ่งของกินที่ญี่ปุ่นอร่อยนะคะ
ใช่ จริง ๆ ซูเปอร์ญี่ปุ่นดีมากเลยเนาะ คือแบบว่ารู้สึกว่ามันสะดวกอะ
อืม
ทุกที่จะราคาแบบไม่ได้ต่างกันมากแล้วมันก็
อืม
เออ สบายอะเวลาไปซื้อ
สบายดี
ถ้าหัก ๆ ไปเราจะคิดแบบเฉลี่ย ๆ ของพวกเรา สอง คนเนาะ ค่าใช้จ่ายที่ผ่านมาที่อธิบายไป
อืม อืม
ก็จะเหลือตกประมาณ แสน เยนต่อเดือน
อืม
ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ สามหมื่น บาท
ก็
เนาะ
ก็ดูเยอะอะเนาะ แต่ทำไมเรารู้สึกเราไม่มีเงินเก็บทุกเดือนเลย
เออ เพราะว่า เพราะว่าอันเนี้ยยังไม่รวมค่าใช้จ่ายเบ็ดเตล็ดของคุณผู้หญิง <chuckles> เออ
<laughs> เออ อย่างเช่น เครื่องสำอางเสื้อผ้า
อาเสื้อผ้า แล้วเสื้อผ้าที่ญี่ปุ่นน่ะคือออกทุกซีซันน่ะ
อืมน่ารักอะเออ
ทุกซีซันรู้สึกต้องเปลี่ยนอะ
ใช่
เออ
แป๊บเดียวก็จะ Spring แล้ว แป๊บเดียวก็จะ Summer มันก็จะอยากได้ของใหม่ตลอดเวลาเลย
ใช่ จริงแล้วคนญี่ปุ่นน่ะ คือแต่งตัวตามซีซันจริง ๆนะ คือเหมือนแบบฤดูใบไม้ผลิก็จะแบบโทนชมพู
เออ อืม
โทนน้ำตาลอ่อน อะไรเงี้ย
อืม
ฤดูใบไม้ร่วงก็จะแบบแดงส้ม อะไรเงี้ยเนาะ แล้วมันรู้สึกแบบเขาไม่ได้บังคับเราหรอก
อืม
แต่แบบ แต่แบบอยาก
<laughs>
อยากแต่งตามอะ เออ
ก็เลยไม่ อาสรุปก็คือตอนนี้ก็ยังไม่เคยมีเงินเก็บค่ะ
เออ ก็คือหักไปหักมาก็คือหมด
<chuckles>
เออ
หมด <chuckles>
บวกกับไปเที่ยวด้วยเนาะ อุตส่าห์มาอยู่ญี่ปุ่นทั้งทีอะ
อืมใช
ก็รู้สึกอยากไปเที่ยว
่ อืม แบบชอบไป Day trip ด้วยกัน อะไรอย่างเงี้ยเนาะอืม
อืม ใช่ ต่อไปถ้าเกิดว่า เอ่อ ไม่ Social Distancing แล้วอะ พวกเราก็จะพาไปเที่ยวบ้าง
อืม
แต่ตอนนี้ก็อยู่แถวบ้านไปก่อน <chuckles> โอเค
<chuckles> ก็สำหรับวันนี้ก็จบแล้วนะคะ ก็เงินเดือนคนญี่ปุ่นก็ประมาณนี้ค่ะอืม
ใช
สำหรับ่ใครที่อยากลองคิดทำงานที่ญี่ปุ่นอะเนาะ ก็ใช้เป็น reference แล้วกัน
ได้ ถ้าเกิดว่าใครมีคำถามหรือว่ามีข้อสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ถามได้ทุกเรื่องเลยที่เกี่ยวกับญี่ปุ่น
อืม อืม อืม
ถ้าพวกเรารู้ก็จะตอบ <laughs> อืม
<chuckles>
ตอนนี้เราอยู่ที่สวนสาธารณะแถวบ้านนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะได้ยินเสียงเด็กๆนิดนึง <chuckles> ก็ถ้าเกิดยังไงก็ฝากกดไลค์
<chuckles> อืม
กดแชร์ Subscribe
อืม
คอมเมนต์ อะไรอย่างนี้ ให้กำลังใจพวกเรา
อืม
โอเค ได้ยินเปล่า <chuckles> เสียงน้องอ่ะ โอเค
<chuckles> น่ารักมาก <chuckles>
โอเค
โอเค ไปแล้วค่ะบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย